ให้เราไม่เจ็บไม่ป่วยลูกนะข้าพเจ้าเกิดมาเพราะสิ่งนี้นะ ไม่มีสิ่งนี้เกิดไม่ได้นะลูกนะ
ลด2 3 4 5นะครับ บ่อเกิดแห่งความวุ่นวายของโลกนะครับแต่ถ้าไม่มีสองสิ่งนี้เราก็ไม่ได้เกิดนะครับ
คนลืมให้ความสำคัญสิ่งนี้ว่าจะเป็นจะตายก็เพราะสิ่งนี้นะ จะฆ่าก็เพราะสิ่งนี้ลูกเพราะฉะนั้นนี่แหละ
เป็นไหมข่าวออกทุกวัน
มีที่เดียวสำนักพราหมณ์ธรรมโชติฮิรันลูก
ผัวหึงเมียเมีย
แม่ เนี่ย
สารพัดอย่างก็เพราะไอ้สองสิ่งนี้ไง
มันเรื่องใหญ่ นี่แหละ
ใช่
มันเป็นมวยคู่เอกของโลกนะลูก
น่า
เผลอไม่ได้มันต่อยกันอยู่เรื่อยเนาะ
<laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ผมเดินทางมาที่ ปากช่องนะครับมาที่สำนักของแม่พราหมณ์นะครับวันนี้นะครับมาทำอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามแล้วก็มาดูนะครับวันนี้ ว่าจะมีเลขเด็ดหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยว ขอเลขเด็ดนะต้องมาดูว่าพิธีกรรมของแม่พราหมณ์นะเริ่มทำวันไหนถึงวันไหนนะครับไปเดี๋ยวไปคุยกับแม่พราหมณ์กัน
อันนี้คือ
ได้ที่ต้องการนะครับ
กำหนดส่งเทพบริสุทธิ์ปีนี้นะคะลูก
อ่าฮะ
นะกำหนดการส่งเทพบริสุทธิ์ปีพ.ศ. 2566 นะคะ
ครับ
อันนี้ครั้งที่1นะคะวันเสาร์ที่13พฤษภานะคะครั้งที่2วันที่10มิถุนายนนะคะลูกนะแล้วก็ครั้งที่3วันที่15ครั้งที่ 4 12ตามป้ายนี่เลยนะคะลูก
อืม ก็เดือนละครั้ง
เดือนละ1 ครั้งค่ะ
เดือนละหนึ่งครั้งเดือนหน้าก็วันที่10มิถุนา
ค่ะ
เดือนที่3ก็วันที่15นะครับก็ตามเนี้ยนะครับเดี๋ยวเราก็จะแจ้งไปเรื่อยๆนะครับไปประจำนะครับใครสะดวกที่จะ
ใช่
ส่งเทพบริสุทธิ์ใช่ไหม
ใช่
ก็จะมียังไงแม่ปัจจัยยังไงบ้าง
ก็500 บาทนะคะปัจจัยคนละ500 บาทนะถ้ารู้เพศถ้าไม่รู้เพศเนี่ยเราต้องทำทั้งชายทั้งหญิงนะ
อืม
คนละ500 บาทค่ะต่อ1ดวงวิญญาณค่ะลูกเหมือนเดิม
อืม
นะ
ครับ
ทีนี้ก็เริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะเริ่มคือเดือนพฤษภาเป็นต้นไปลูก
อืม
ไปสิ้นสุดเดือนพฤศจิกา
ได้ข่าวว่าวันนี้ก็เยอะเหมือนกัน
เยอะค่ะเต็มค่ะล้นเชิงตะกอนค่ะ
อืม
นะยังบัดดีค่ะซอแอนบัดดีลูกจ้ะ
อืม
ก็คือยังไม่ได้ทำ อยู่ประมาณ150ดวงวิญญาณลูกนะที่ยังไม่ได้ทำแต่ครั้งนี้เต็มเต็มจนล้นลูกนะเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะ
ครับ อืม
คือหลายๆคนยังไม่ได้เห็นเพจที่คุณประวัติวันวินอันนี้เพิ่งมาเห็นเขาก็เพิ่งจะแบบแม่ช่วยหนูด้วย
ครับ อืม
นะ ก็เลยเป็นเหตุให้ต้องมาเริ่มทำอีกครั้งหนึ่ง
ให้เริ่มทำอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
ก็เมื่อปีที่แล้วรู้สึกว่าล้นหลามกันมากเลย
ล้นมากล้นมากโดยเฉพาะวันสุดท้ายค่ะ
แล้วก็ เชิงตะกอนนี้12
จ้ะ นี่เลยค่ะลูกนะ
เชิงตะกอนนี้มีทั้งหมด12
12เชิงตะกอนค่ะ
แต่ รอบนี้
ทุบไป2เหลือ
ทุบไป2เหลือ10
10ค่ะแล้วก็ยัง ยังมีว่าอีทำยังไงมันล้นน่ะคุณประวัติปกติแล้วเนี่ยเราจะต้องทำให้มันพอดีใช่ไหมนี่เชิงตะกอนไม่พอเพราะเหลือแค่10เองลูก
นะฮะ
เหลือแค่10เองค่ะ
ครับ
นั่นแหละ
ก็ทำไปประมาณเนี้ยก็ตามคิวใครมาก็แม่ก็จะจัดตามคิวให้
ใช่ค่ะแล้วก็ติดต่อที่คุณประวัติวันวินได้เลยนะคะเพราะว่าทางแม่เองก็ยุ่งมากนะเพราะว่าใครที่จะส่งมาทางคุณประวัติส่งมาได้เลยนะคะลูก
นะครับ อ่า ครับ
เพราะทางแม่เองก็ยุ่งมากนะ
ครับ
นี่แหละได้ช่วยกัน
อืม
นะเพราะบางคนไม่สะดวกที่จะอันนี้ก็แม่ต้องขอโทษด้วยไว้ตรงนี้เลยว่าโทรศัพท์บางทีนะ
อ่า
สายมันล้นนะรับบ้างไม่รับบ้างต้องขอโทษด้วยนะ
อ่า มีเวลาก็ได้รับไม่มีเวลาก็ไม่ได้รับบางคนก็เอ๊ะติดต่อยากติดต่อโน่นนี่นั่น
ใช่ใช่ ใช่ใช่ติดต่อยาก
ไม่ว่าแต่แม่พาไม่ว่าแต่แอดประวัตินะบางทีก็มีธุระไม่ได้ว่าจะรอรับแต่โทรศัพท์ก็ต้องทำงานหลายๆด้านนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาติดตามว่าเป็นยังไงจะมีตัวเลขอะไรหรือเปล่าเนาะนะครับก็บางคนก็ชอบติดตามด้านตัวเลขบางคนก็อยากจะดู
ใช่ ค่ะค่ะ
พิธีกรรมที่แม่พราหมณ์จะทำนะครับ
ได้จ้ะ
เดี๋ยวไปติดตามกันครับวันนี้ครับ
โอเคค่ะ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 สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพราะว่าท่านจะถอนอาถรรพ์แต่ใครติดตามไม่อยู่บอกว่าพญาถอนอาถรรพ์เฝ้าทรัพย์ให้ลูกด้วยนะ
ครับสวัสดีครับ
ใช่เงินทองของลูกนี้นะมันบกมันพร่องแล้วช่วยหาเงินมาใส่บ้านเราด้วยนะคะบอกพญาถอนอาถรรพ์นะคะนะเพราะว่าท่านเป็นเจ้านายของพระชัยศพราชาพระชัยศพราชาคือ พระภูมิองค์ที่สี่ที่ดูแลกองพระคลังค่ะดูแลเสบียงคลังเงินทองในบ้านเรานะคะเดี๋ยววันนี้แม่จะแจกพญาถอนอาถรรพ์ทุกคนนะใครอยากได้มารับไปลูกใครที่ไม่มีเทวดาเฝ้าทรัพย์นะหาเงินได้แต่ไม่มีตังค์เหลือกันนะลูกอันนี้คือพญาถอนอาถรรพ์นะลูกนะเราจะได้มีตังค์บอกว่าเทวดาจ๋า นะตอนนี้การเงินการทองของเรานั้นบกพร่องแล้ว รู้เท่าไม่ถึงการก็ดีขอให้เป็นอโหสิกรรมลูก นะข้าพเจ้าขอบำเพ็ญกุศลถวายเทพบริสุทธิ์ในครั้งนี้นะขอให้ร่ำรวยและสำเร็จทุกงานลูกงานที่เราทำขอให้สำเร็จขอให้ลูกอย่าขัดอย่าขวางนะ
เดี๋ยวเรามาดูกัน
สัมพุทธัสสะ
นี้เราก็จะมาดูพิธีกรรมนะครับที่สำนัก
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แม่พราหมณ์นะครับ ธรรมโชตินะครับนิรันดร์นะครับก็วันนี้ก็มาไลฟ์สด
สัพพังอปราทังคมะคะเมพันเต
ผ่านช่อง คุณประวัติทีวีนะครับ
อุกาสะ
ก็หลาย ๆคนก็
ทวารัตเยนะกตัง
ยังไม่ค่อยได้เห็นการไลฟ์สดทางช่องนี้นะครับก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่
สัพพังอปราทังคมะคะเมพันเต อุกาสะคมามิพันเต
ให้กับทุกคนได้ติดตามนะครับ ก็วันนี้นะครับก็มา
หากเราข้าพเจ้าทั้งหลายได้เคยประมาทพลาดพลั้งร่วงเกินต่อพระรัตนตรัย
ทำการไลฟ์สด เพื่อให้ทุกคนติดตามนะครับพิธีกรรมวันนี้นะครับ
อันมีพระพุทธเจ้าทุกโทษให้แก่เราข้าพเจ้าทั้งหลายตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานด้วยเถิดสาธุ จะขออัญเชิญท่านท้าวทศรสเจ้า ผู้เป็นใหญ่แห่งทิศตะวันออก ให้เสด็จลงสู่สำนักพระอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสะสิโนโมทะมานาอาทังสุข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านทศรสเจ้า ผู้เป็นใหญ่แห่งทิศตะวันออก เสด็จมาเป็นสักขีพยานในการส่งลูกเทพในครานี้ ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอาธิปติ มหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสสะกหโวอินทนามามหโตยาสสิโนโมทะมานาอาทังสุข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านท้าววิรูหก ผู้เป็นใหญ่แห่งทิศใต้ เสด็จลงสู่สำนักพราหมณ์ธรรมโชติรันเพื่อเป็นสักขีพยานในการส่งลูกเทพในวันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ทนามามหปราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสะสิโนโมทะมานาอาทังสุข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านท้าววิรูปักษ์เจ้าแห่งนาคนาคา เสด็จขึ้นมาเป็นสักขีพยานในการทำความดีส่งลูกเทพในวันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยักขานังอาธิปติ มหาราชราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสะสิโนโมทะมานาอาทังสุข้าพเจ้าขออัญเชิญเสด็จปู่ท้าวเวสสุวรรณ มาเป็นสักขีพยานในการส่งลูกเทพในวันนี้ และได้ส่งพระยาถอนอาถรรพ์ทั้งสี่ทิศหรือผู้ที่มีความเกี่ยวพันกับการทำลายเทพบริสุทธิ์ ขออำนาจแห่งพระยาถอนอาถรรพ์จงถอนอาถรรพ์ ให้พ้นจากความเป็นทุกข์ขอให้ลูกผู้หญิงทุกคนนะที่ได้ร่วมส่งเทพบริสุทธิ์ในครานี้ขอให้บุญที่ได้ทำในครานี้จงบังเกิดขึ้นฉับพลันทันที ขออัญเชิญเทพบริสุทธิ์กลับสู่สวงสวรรค์บัดเดี๋ยวนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ภาริตวาเทหะวัตุมหิเขเต ภูมาจายันตุเทวาชลธารวิสมเหยคคันทัพ นาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมโสนาการโรอะยามพทันตาพ่อเขาใหญ่เจ้าพ่อบุญลือหมื่นพิชิตขุนสถาน มารับแขกบ้านแขกเมืองและเป็นสักขีพยานในการทำความดีของลูกหลานที่มาณสถานที่แห่งนี้ ขอให้ภรรยาถอนอาถรรพ์ทำงานขอให้ลูกหลานที่อยู่ที่นี่นะและที่มีรายชื่ออยู่ในเชิงตะกอนทั้งหมดจงร่ำรวยสุขล้นและก็พ้นทุกข์ตั้งแต่บัดนี้นะได้เงินนะได้ทองนะได้ทรัพย์นะได้โชคนะเมตตานะร้างอาถรรพ์นะเจริญนะมั่นคงอธิษฐามินะพุทธังอรหังเมตตาจิตนะธัมมังอรหังเมตตาจิตนะสังฆังอรหังเมตตาจิตโอมสิทธิพุทธังปิยังมะมะเงินทองไหลมานะชาลีตินะได้เงินนะได้ทองนะได้ทรัพย์นะได้โชคนะเมตตานะร้างอาถรรพ์นะเจริญนะมั่นคงอธิษฐามิสาธุขอลูกเทพดลบันดาลประทานโชคในค่ำคืนของวันนี้ขอให้ผู้ที่มี ตาทิพย์หูทิพย์ จงดลบันดาลประทานโชคลาภให้กับลูกหลานที่มาทุกคนให้ร่ำรวยสุขล้นพ้นทุกข์ขอบุญที่พวกเขาได้ทำในครั้งนี้จงแปลงเป็นรูปพระเจ้าแผ่นดินองค์ปัจจุบันช่วยปลดหนี้ปลดทุกข์ให้ลูกตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ แล้วก็ เอาอันนี้มาปักตรงนี้ลูกนะ เอาใบโพเงินโพทองมาปักที่พุ่มผ้าป่าแล้วก็เอากลวยใส่เชิงตะกอนได้เลยจ้ะตั้งสี่มุมลูกสี่มุมบ้านหลายๆคนไม่รู้ว่าว่านสี่ทิศเอาไปตั้งอยู่ต้นเดียวไม่ใช่ลูกเขาก็บอกอยู่ว่าว่านสี่ทิศให้ตั้งสี่มุมบ้านว่านสี่ทิศหรือว่านกุมารทองเป็นอันเดียวกันลูกนะ แม่ตั้งไว้บนเชิงตะกอนใครอยากได้ก็ไปหาถุงมาใส่เอาลูกนะเพราะทุกคนได้ทำบุญกับแม่แล้วนะ เข้าข้างในข้างหน้าลูกเดินเข้าข้างหน้าเอาไปใส่เชิงตะกอนนะคะ วันนี้คนอาจจะไม่เยอะเหมือนทุกครั้งเพราะว่าพรุ่งนี้เลือกตั้งลูกนะ เดินเข้าไปยังข้ามสายสิญจน์ไม่ได้นะลูกต้องไปข้างหน้า เดินวนไปข้างหน้าลูก แล้วก็ดอกไม้ไปโรยที่เชิงตะกอนต้องไปทางข้างหน้านู่นค่ะไปเข้าทางนู้นลูก นะไปเข้าทางข้างหน้าค่ะเจ้าหน้าที่บอกด้วย นี่ไงคะลูกนะเอาไป ใส่เชิงตะกอนด้วยลูกขอให้ก่อนละ จ้าเดินเข้าไปลูกแล้วก็เอากลวยใส่ไว้ ใส่ไว้ลูก
ไอ้นี้กลวยนี้วางอันไหนก็ได้นะคะเชิงตะกอนไหนก็ได้
เชิงตะกอนไหนก็ได้ลูกวางไว้นะ แม่มาส่งแล้วนะแม่มาส่งแล้วนะบุญกุศลครั้งนี้นะขอให้สำเร็จกับลูกๆทุกคนเชียว นะ ขอให้บุญกุศลนี้สำเร็จกับลูกๆ
เลือกเชิงตะกอนไหนก็ได้ ใส่เชิงตะกอนไหนก็ได้นะครับ
ถือไปลูกถือไปเอาไปโรยลูก
ทั้งดอกไม้พยายามใส่ให้ได้ทุกเชิงตะกอนนะครับ ดอกไม้ใส่ให้ได้ทุกเชิงตะกอนซ้ายขวาซ้ายขวานะครับส่วนกลวยใส่อันไหนก็ได้นะครับ กลวยวางอันไหนก็ได้ ดอกไม้ใส่ให้ครบทุกเชิงตะกอนนะครับ กลวยวางเตาไหนก็ได้นะครับ หรือใครจะใส่เชิงตะกอนเดียวหมดทั้งพานก็ได้นะครับไม่ว่ากันนะครับ เอาที่สะดวกนะครับแล้วก็มาออกทางด้านนี้นะครับเข้าทางด้านตะวันตกแล้วมาออกทางด้านตะวันออกนี้นะครับ อย่าข้ามสายโยงอย่างเดียวนะครับ ได้ครับได้ครับคุณแม่เทได้เลยครับ
เดี๋ยวเรารอพระมาฉันเพลกันลูกทีนี้
น้ำในถังเป็นน้ำมนต์นะครับ วัดพรมหน้าพรมตาใส่ศีรษะได้นะครับเป็นน้ำมนต์ล้าง ใช้น้ำมนต์อันนี้ล้างอาถรรพ์ที่เราติดตัวมานะครับ
ครับผมจ้าขอบคุณครับขอบคุณ
โชคดีให้
จ้า
รวยให้มีคนติดตามหลายๆเด้อ
จ้าขอบคุณมากครับคุณแม่
ลูกเทพศักดิ์สิทธิ์แม่บอกแล้วลูกเทพศักดิ์สิทธิ์ทำให้ญาติโยมคุณพ่อคุณแม่ร่มเย็น
ได้ครับได้ครับ เลือกเอาเลยครับว่านสีทิศ
บ้านสี่ทิศนะคะหรือว่ากุมารทองเอาไปตั้งสี่มุมบ้านลูก
นี่ทางนี้มีถุงให้นะครับ ก็พลิกก็ไปใส่
ใครอยากถูกหวยเอาไปตั้งเอาแล้วก็ไปจุดธูปปักดอกนึงสี่ทิศลูก สี่ทิศเอา ใช่ว่านสี่ทิศลูก ว่านนี้สี่ทิศ บ้านสี่ทิศลูก ก็คือ ต้องมีสี่กระถางค่ะ ถ้ามันมีสองต้นก็แยกได้ต้นเดียวไม่แยกไงลูกมีหัวเดียวนะมันมี
กระถางไหนที่มันมีหัวหลายหัวเราก็เอาไปกระถางเดียวก็ได้แล้วเราก็ไปแยกเอานะครับ
แม่ให้เจ้าหน้าที่เขามีนี่กันไป อย่าข้ามสายโยงนะลูกอย่าข้ามสายโยงนะ
ออกทางนี้ได้ครับแม่ออกได้ครับทางนี้ออกได้
ต้องลอดไปลูกนะ สี่มุมบ้านนะหลายๆคนเขาบอกบ้านสี่ทิศก็เอาไปไว้ทิศเดียวอย่างเงี้ยมันไม่ได้ลูกมันไม่ครบองค์ประชุมครูเลขครูยันครูว่านครูยาครูตำรับตำราเขามีอยู่ลูกค่ะค่ะได้นะ ใครจะทำบุญข้าวว่านเอาใส่ตู้เอาลูกจะได้เป็นค่าพนักงานแม่นะใครจะทำบุญข้าวว่านนี่ว่านเงินไหลมาทั้งสี่ทิศหรือว่านกุมารทองค่ะ เอาถุงมาใส่ไป เอ๊ะเจ้าหน้าที่เรามีถุงไหมลูก
นี่ถุงนี่
อ่ะ เอาถุงไปลูกถุงใส่หิ้วไปลูก
ไม่สะดวกเอากระถางไปก็
ก็เป็น ครั้งแรกของปี 66 นะครับ เพื่อการทำ ส่งลูกเทพนะครับที่สำนักของแม่พราหมณ์นะครับธรรมโชตินะครับ ก็เดือนหน้านะครับ เดือนหน้าก็วันที่ 10 มิถุนายนนะครับ วันที่ 10 มิถุนายนนะครับ เดือนหน้านะครับ ใครที่จะส่งลูกเทพหรือ อย่างไรนะครับ ก็สามารถที่จะ แจ้งกับแอดประวัติได้หรือว่าจะเข้ามาติดต่อที่สำนัก
ครับตอนนี้ก็ เราก็เสร็จพิธีในการ
ก็ได้นะครับแต่ว่าต้องจองไว้ก่อนนะเพราะว่า
บวงสรวงท้าวมหาราชเรียบร้อยนะครับ
อย่างรอบนี้ก็เต็มนะครับ แต่ว่าเหลืออยู่ประมาณ100กว่า
ก็ ลำดับต่อไปนะครับก็เราก็จะร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่พระคุณเจ้านะครับ
หัวอีกนะครับ
ก็อีกสักครู่หนึ่งพระคุณเจ้าก็จะเดินทางมาถึงนะครับ
คุณมนต์เดี๋ยวขึ้นไปเลยลูกเอาสะพานลงขึ้นไปยืนปิดเลยลูก
นี่เมื่อกี้โทรตามพี่
ให้เราไม่เจ็บไม่ป่วยลูกนะข้าพเจ้าเกิดมาเพราะสิ่งนี้นะเราเกิดมาทำความดีนะลูก เราเกิดมาทำความดีนะสิ่งเนี้ยเป็นพ่อเป็นแม่เรานะลูกเป็นต้นตระกูลของการเกิดของเราอย่าเจ็บอย่าไข้ นะ แม่ใหญ่ให้พรลูกนะ
1 2 3 4 5
ใครที่โดนคุณไสยมนต์ดำเคยโดนนะลูกสิ่งเนี้ยแก้อาถรรพ์ชะงักชะงันลูก ใครที่เคยโดนคุณไสยมนต์ดำถูกกระทำนะทุกอย่างลูกอันเนี้ยแก้คุณไสยมนต์ดำชะงักชะงันลูกไปแก้ที่ไหนไม่ขาดแม่ใหญ่จะแก้ให้ลูกนะเนี่ยไม่มีสิ่งนี้เกิดไม่ได้นะลูกนะ นี่ลูกปิดทองไว้ นะใครที่ คนที่แบบว่า มีโรคประจำตัวนะมดลูกไม่ดีมาปิดเอาไว้ลูก นะ คนที่มดลูกไม่ดีอะลูกคนที่เป็นก้อนเนื้อในมดลูกนะมาปิดทองขอขมากรรมเราอาจจะเคยแบบว่านะใช้ไม่ถูกที่นะ ไม่ถูกเวลาก็ไม่ได้นะลูกนะ นี่ปิดทองไว้ลูกปิดทองไว้ อ้าว หายจริงๆนะ
เนี่ยหนูแบบบนลูกไม่ดี
มาปิดทองขอขมา
ไปโรงพยาบาลตัวเนี่ย
โอ้มันใช้ดีบอกปากดีๆนะใช้ดีนะเดี๋ยวเอา นะ นี่
ไป
ใช้ดี
นี่ละนี่ละนี่
พาร่ำพารวยนะลูกถ้าปากดี
พระสางพระเปียงพระหางพระมีตัวนี้พระหางพระมีตัวนี้
คนที่เป็นมะเร็งมดลูกแม่ อันนี้เหรออันนี้ใช้ดีลูกของใช้ดีแม่
พระหางพระมีตัวนี้ ได้เงินได้คำกันตัวนี้
1 2 3
เป็นทุกข์ก็เพราะสิ่งนี้ปิดทองไว้
ไปแต่จะมาติด
ไม่ติดแล้วมันเล็กลงใช่ปะ
1 2 3 4 5 แล้ว test test ลง
ต้องมียอดอันนี้ ไอ้นั่นน่ะผ้าเสีย
สิ่งนี้เป็นของจริงนะ
เป็นเงินเป็นทองทั้งสองล่ะ เป็นเงินเป็นทอง
1 2 3 1 1 2 3 4 5 1 1
ได้ดิ
1 1 2 3 4 5
โอ้ยน้องหวานเพิ่นเนาะ หวานก็ถือว่านั้นเลยดิ เฮียอยู่ต่างจังหวัดเฮียเป็นไส้เลื่อน
ใครที่มีปัญหาในเรื่องพวกนี้นะครับปิดให้เยอะเลย ปิดให้เยอะเลยมันจะได้ไม่มีปัญหา นะครับ บ่อเกิดแห่งความวุ่นวายของโลกนะครับแต่ถ้าไม่มีสองสิ่งนี้เราก็ไม่ได้เกิดนะครับ จะเกิดมาดีจะเกิดมาทำชั่วก็ด้วยสองสิ่งนี้นะครับ มองให้เป็นธรรมะนะครับอย่ามองให้เป็นเรื่องอื่นนะครับ ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรเหตุผลประการใดก็แล้วแต่นะครับ ทุกอย่าง เป็นเจ้าของสรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับก็คือสองสิ่งนี้ ที่อุบัติขึ้นมาในโลก ไม่ว่ามนุษย์และสัตว์นะครับก็ต้องใช้สองสิ่งนี้เพื่อที่อุบัติขึ้นมาเป็นสรรพสัตว์ที่อยู่ในโลก
ใครแพ้มันนะแม่จะให้จุดธูปไหว้ตายเพราะสิ่งนี้ใช่ไหม ใครยอมตายเพราะสิ่งนี้แม่จะให้จุดธูปไหว้เลยลูก
ใครยอมรับว่าตัวเองเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ก็ ไหว้เยอะๆ
ใช่ คนลืมให้ความสำคัญสิ่งนี้ว่าจะเป็นจะตายก็เพราะสิ่งนี้นะ จะฆ่าก็เพราะสิ่งนี้ลูกเพราะฉะนั้นนี่แหละ
เห็นไหมข่าวออกทุกวัน
มีที่เดียวสำนักพราหมณ์ธรรมโชติฮิรันลูก
ผัวหึงเมียเมียหึงผัว
แม่ เข้าถึงธรรม
ฆ่ากันตาย
แล้วเห็นว่าเนี่ย
สารพัดอย่างก็เพราะไอ้สองสิ่งนี้ไง
มันเรื่องใหญ่ นี่แหละ
ใช่
มันเป็นมวยคู่เอกของโลกนะลูก
อ่า
เผลอไม่ได้มันต่อยกันอยู่เรื่อยเนาะ
อ่า
<laughs>
ก็เลยแม่ก็เลยคิดทำสิ่งนี้ขึ้นมา
ใช่มันต้องทำลูก
ทำมาเพื่ออะไรครับ
ก็เพราะแม่แก้กรรมทำแท้งเที่ยวแรกแม่นึกออกเลยว่าอ๋อไอ้สองสิ่งนี้เองที่ทำให้วุ่นวาย
อ่า
นะมันเป็นมวยคู่เอกของโลกเผลอไม่ได้มันต่อยกันอยู่เรื่อย
อ่า
นะแล้วก็เป็นเหตุให้แม่เข้าใจเข้าถึงธรรมว่านี่พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่
ครับ
ใครต้องคุณไสยมนต์ดำรักษาไม่หายมานี่
ครับ
นะมาอาบน้ำมนต์ที่ฝนตกมาจากฟ้าแม่เอารองไว้ให้แล้ว นะเห็นไหมลูก
อ่า
นี่
ก็เลยทำอันนี้เพื่อให้มาปิดทองกัน
ถูกต้อง ถูกต้อง ใค
และเห็นบอก
รวย
รที่ไม่มีเป็นของตัวเองมาขอพรลูก
ตัวเอง
นะ
อ่า
จะได้สมความปรารถนา
ครับ
นะ
ก็ใครที่จะมาปิดทองนะครับ ไม่อยากให้ตัวเองผูกมัดกับสิ่งสิ่งนี้ ก็มาปิดทอง
มาขอขมาเขาซะว่างั้น
ขอเข้ามา ขอเข้ามาเขาซะ อย่ามายึดติดกับสิ่งสิ่งนี้
ใช่ ใช่
แต่ก็ถ้าไม่มีสิ่งสิ่งนี้ ทุกคนก็
ไม่ได้เกิด
ไม่ได้เกิดแล้วก็ไม่
ใช่
มันเหมือนว่า สิ่งสิ่งนี้ก็เหมือนกำเนิดความสุขด้วยความทุกข์ด้วยนะครับ
ถูกต้อง ถูกต้อง
อ่า
สำคัญนี่เขาบอกเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยนะมังกร มังกร มังกรหันหน้ามาทางนี้หน่อยสิ
ไม่เอาไม่เอา ไม่ออกสื่อได้ไหม
โอ้โหบอกเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยนะ นะเขามาขอขมาซะลูกนะนี่แม่ใหญ่เรานะไม่ได้สิ่งนี้ไม่ได้เกิดลูก
อาจารย์มังกรดังทั้งค่ายอดิศรเลยนะ
เดี๋ยว
ค่ายเลยนะ เดี๋ยวพอเข้าค่ายผู้พันถามเลย
การนะครับครั้งต่อไปครั้งที่2นะครับวันที่10มิถุนายนนะครับครั้งที่3วันที่15นะครับกรกฎาคมที่12สิงหานะครับแล้วก็ไล่เรื่อยๆครับก็ใครที่สะดวกที่จะมาร่วมพิธีนะครับก็ ตามนี้นะครับแต่ถ้าใครไม่สะดวกมาร่วมพิธีนะครับก็สามารถที่จะ โทรมาแจ้งแอดประวัตินะครับหรือว่าติดต่อสอบถามทางแอดประวัติได้เลยนะครับเพื่อจองคิวไว้นะครับเพื่อทำการจองคิวเพื่อการทำการ มาทำพิธีส่งลูกเทพนะครับเพื่อ ในการส่งให้สู่สวงสวรรค์บางคนอาจจะยังติดขัดเรื่องเงินเรื่องทองอาจจะติดขัดที่แม่พราหมณ์นะครับท่านพูดเนาะนะครับก็ใครที่เคยติดตามชมคลิปมานะครับก็มาสอบถามกันนะครับถึงด้านทำพิธีกรรมนะครับเดี๋ยวเย็นนี้นะครับก็น่าจะมีการขอเลขขอหวยครับเดี๋ยวเราก็มาติดตามเพราะว่าจะมีการประชุมเพลิงนะครับคือเผานะครับคือเผากุมารเทพนะครับครั้งที่ส่งดวงวิญญาณตรงจุดนี้นะครับ ก็จะมีการส่งดวงวิญญาณตรงนี้นะครับก็ คืนนี้มารอติดตามชมนะครับว่าจะมีตัวเลขอะไรมาให้หรือเปล่าตอนนั้นครั้งแรกที่มาทำพิธีคือจุดแล้วก็ได้เลยครับเลขชัดเจนมากเลยมาติดตามว่างวดนี้นะครับเราที่มาจะทำพิธีจุดวันนี้นะครับจะได้เลขชัดเจนเหมือนครั้งที่แล้วเหมือนรอบที่ผ่านๆมาหรือเปล่านะครับก็มาติดตามชมกันครับ
โหทำไมเที่ยวนี้มันไฮโซมากเลยนะลูกเทพ ห้องแอร์ ทุกทีนะกลางแจ้ง
ไม่คือการแจ้งเนี่ยเราทำมาหลายเที่ยวแล้วก็สงสารพระคุณเจ้าเนาะจัดไม่เป็นที่เป็นทาง
เที่ยวนี้ขอห้องแอร์เลยใช่ไหม
ครับช่วงนี้ก็เดี๋ยวเราตั้งอกตั้งใจบูชาพระไหว้พระรับศีลกันนะครับ อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธสังฆังนะมามิ สาธุมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนามะทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห
พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ